นี่ก็เฮาลงมาเบิ่งพรเด้อจ้า ว่านี่ตอนแลงเฮาบ่ได้ลงมา ลงมาก็เจอพ่อของทองถือน้ำมันลงเด้อพี่น้อง
โอ้ ลุงพงษ์
ไปซื้อน้ำมันบ่พ่อ สบายดีแน่
พอไหนไหน
เพราะว่ามันเมื่อมันเจ็บหูมัน
ก็บอกเอายามันกินซะ
อะไร
หรือว่ามันบ่มีเสื้อผ้าบ่
ยายไปหา มันบ่เสื้อผ้ามันก็หักแสเลยมันบอกมันมีมือ
ฮะ
มันหักแส
มันหากระแส จังพอมันบ่มีเสื้อผ้าเพราะว่ามันหากระแสคอยบอกมันมันได้วัน
อ่า
เหนือให้ซักไอ้บ่เออบ่ไปเลยยาย่างไปรถย่างไปรถซะ
บ่ไปแล้วมักย่าง
ไปได้เราว่าเราย่างชื่อนั้นน้ำมันไปไปสัมภาษณ์บางบ่ก่อนก่อนเด้อ
เรามักย่างลูกย่างอะ
เดี๋ยวเฮาสิไปสัมภาษณ์พวกมันก่อน
เออ
เออ
เฮาก็สิลงไปแล้วพี่น้องเจอพ่อของทองทองก็ถามอยู่ว่าเมื่ออั่นเพิ่นออกไปซื้อน้ำมันถามว่า อันพ่อพรเป็นอะไรแน่แล้วว่าเราว่ามันบ่เมื่อมันมึนหัวว่ะ
โอ้ยมันบ่มีเครื่องนุ่งมันแส่ไป
สาเหตุบ่มีเครื่องนุ่งพี่น้อง
คือบ่กล้าเกียมไว้ก็บอกอยู่ได้แบบว่ากล้าเกียมเครื่องนุ่งเด้อลงมาบ้านจ้ะ
แม่น
มักตกกระปรกคือเท้าอันนี้โอ้ตายเลย บ่อยากช่วยเหลือให้เห็นอยู่เห็น เมื่อนั้นว่า
มันก็อยากขี้คร้านเนี่ยบ่อยากซักเครื่อง
อ่านว่าว่าเอ้ยอยากเมื่ออยากเมื่อแห้งเด้อยากเมื่อพอพอครับไว้
สาเหตุเราอยากให้เมือก็อยากให้เพิ่นถามหาท้าวหาบ้าน
เออ
บ้านพ่อแล้วก็อยากให้เพิ่นเมือเอาข้าวข้าวน้ำมากินให้เพิ่นรู้
ให้เพิ่นฮู้ เออ
หาหาพ่อเฒ่าหาปู่พี่น้องเอ้ย
ครับ ปู่หายาย่าก็ยังยังอยู่เด้ย่าของเจ้านะเออ
แม่น ยัง
ทั้งปู่ทั้งย่าหาท้องเลย
ปู่ย่าย่า พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเสียแล้ว
ฮู้ไว้ก็ดี
แม่น
เครื่องนุ่งบ่ซักแล้วก็ย่านเพิ่นให้ได้บัดนี้ เอาเสียได้เครื่องเป็นเหม็นเน่าๆบ่เมื่อเนาะทอง
โดย
มันก็บ่ได้แล้วน้ำบ่อาบผมบ่หวี เล็บตีนเล็บมือพัดสะอาดสะอ้างแล้วว่าขึ้นรถขึ้นรางเดินทางไปกันอายบ้านอายเมือง บ่แม่นสัตว์เดรัจฉานเนาะเป็นคนเนาะ
แม่นไปเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพรก่อน กำลังแส่เครื่อง ไปว่าเพิ่นบ่มีเครื่องนุ่งมันเพิ่นจังบ่มืออัน
แม่น
นี่
แต่
พร พร เอานี้แหละสิ
นี่แหละสาเหตุมันวินหัวนี้ล่ะ
เออ
มันขี้คร้าน
เท่าพรบ่เจออีกเด้อสาเหตุพอเพิ่นว่าว่ากำลังแส่เครื่องนุ่งบ่มีเครื่องนุ่งเมื่อ สิมีมันจะใส่นุ่งแล้วถิ่มไว้ถิ่มไว้พี่น้องเอ้ยบอกไว้ล่วงหน้าข้อยก็บอกแล้วว่าให้ ให้ซักเครื่องไว้เด้ออาบน้ำสระผมสระผมพัดมือพัดตีนสะอาดสะอ้างผมเผาให้มันเกลี้ยงสะอาดไปเดินทางไปกันนะอายเพิ่นเจ้าหน่อยว่าอยู่แถวนี้ก็เปื้อนกระเพอะคือคนขอทานเนี่ยมันสิเป็นไปได้บ่เนาะพี่น้องเนาะคนเฮามันต้องสะอาดเนาะทองสระผมสระหยังเมื่อหานุ่งเลยละเกิดละกายไปเบิ่งเด้อเพิ่นแซ่ไว้บ่เครื่องนุ่ง
โดย แม่น
เกิบใส่ก็บ่มีปานนี้เนาะ
โดย
ไปว่าสิซื้อให้บ่มีกะ
เออคันว่าสิไปซักเครื่องสอกสะอาดก็ว่าสิซื้อให้อยู่
เออสิซื้อให้คู่นึงเออกระโนดทอง
เนาะแม่น้อย โดย เด้เครื่องป๊าดโธ่
เป็นผู้ชายหำแขนก้นละล่าผู้ถ้วยก็จนออกเหม็นเน่านั่น
เบิ่ง ส่งหั้นน่ะ
เด้ ฮันเด้บ่มีเครื่องนุ่งมันออกเฮ็ดนี่ นั่น
เปิ้นว่ามีพื้นใหม่ว่ะ
โอ้ยลูกลุงผงมันก็เป็นนั่นอีนางทองนี่โชคดีที่ข่อยไปเสี่ยมไปสอนเอาไปอนามัยขัดถูเอาทองเอ้ยคันสั่นกะเบิ้งถ้วยนี่เบิ้งแน่นี่คันนางทองโบลงมาล่างให้นั่นแน่นั่นเลยข่อยเว้าให้เรา
บัดบัดจะกินแล้วจังล้างเอา
เออแน่นั่นแล้วข่อยเว้าข่อยจังจมเชียงบ่นมานะข่อยก็อยากให้ดีให้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้าดอก
เบิ่งเสื้อผ้าจนขึ้นเฮ็ด
บ่มีเสื้อผ้านุ่งเด้อเฒ่าพ่อน่ะลี่แล้วพี่น้อง หนีแล้ว ลี่แล้ว บ่ไปแล้ว เขาย่านผมกับเหม็นเน่าบ่อาบน้ำสระผมอะนะพี่น้องว่าซี่ซะ
เพียงแม่บ่ได้อาบน้ำเป็นปีแล้วมั้ง
นั่นเด้ พุ่น พุ่น พุ่นพุ่น
น้ำจนเละ
น้ำจนว่า ไปเกลือขีดต้มมาถอดปะไว้บ่ได้ซักบัดนี้
มันแห้งติดอยู่นำ
มันก็แข็งคานั่นมันก็เปื้อนมันก็เน่ามันเข้ามาแสบมันเข้ามาทูแล้วมันเปื่อยออกได้บัดนี้ ขี้ไข่มันกิน สนิมมันกิน ตายเลยเป็นอย่างนั้น โอ้อยู่นี่แหละ ลูกที่ว่าอันบ่มีแม่บอกแม่สอนบ่มีคนบอกคนสอนและสิบ่ฮู้เท่าถึงการและก็บ่ฮู้จักความเข้าใจบ่ทอง
โดย
นี่เด้อฟังไว้เด้อเวลาข่อยสอนเจ้าเด้อมันถึกเบิดทุกอันข่อยจังสอนเจ้าสอนที่ให้มีคนหักสอนให้ดีสอนให้สะอาดสะอ้าง
โดย
ข่อยเลยอยากให้เฮาพรอยู่นี่ขนาดว่าอยากเมื่อจากเมื่อเนาะทองเนาะ
โดย
ดีใจห้าวห้าวมาหาพ่อเฒ่าเฮานั่นแนวนี้โอ้ยอีบ้าเนี่ยเนาะ เสงอะเดี๋ยวจะว่าที่ซะ คือคนบ่เต็มเนี่ย ที่สร้างเป็นคนเดียวนะจึงว่าเว้าลิ้นบ่มีกระดูกตายแท้ เว้าปีนไปปีนมา เอาสิพาเพิ่นเมื่อคักแน่คันว่าบ่เมื่อซ้ำมันก็โอ้ยอยากว่ามันเท่าไว้เมื่อสองคนเฮาถ้าลุงพงเรามาเบิ่งก่อนมา
นี่ละปะ
เบิ่งพุ่นแทนที่ว่าเป็นคนนี่นะนี่ลุกขึ้นมาเมี่ยนผูกสากถ้วยบ่วงสิดติ่มเป็นระเบียบปาดเมี่ยนเนาะทองเนาะเมี่ยน
โดย
เป็นตัวโอ้ยขนังทองอยู่นี่เกลี้ยงหมดเลยนี่ เนาะ อันวางเป็นสั้นเห็ดสั้นวางอันนี้อีกเห็ดไม้เป็นขันบางหมอยลมเข่าเห็ดให้พอใหญ่เป็นบ่าวเลยพี่น้อง
นี่ปกตินี่แม่น้อยเอาไม้ตอกกับนี่
เอ้ยปกติเออเออ
เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็
มาเสียบอันนี้ก็มาเห็ดตอกตอกตอกเป็นแป้นบ่แป้นก็มาล่ำตอกจีจีกันจีจีกันปานัดท้องเลย
ไม้แป้นมาตอกตอกตอกงม แม่น
นี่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 ที่เมื่อหมอเฮาซื้อมาให้ถ้วยเฮาซื้อมาให้ไผที่อยากซอยเหลือตัวบัน ลงมาจมแล้วบันพี่น้อง บ่เห็นแล้วก็ลงมาจมบ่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 เห็นมันดอก โอ้บักอันนี้เนาะ
สิตายแต่น้ำมันน่ะบ่
มันบ่มีข้าวกินบ่มันจะมาหากินแต่มันน่ะ
แม่นครับผมเคยละ
ฮะ
เคยแต่เข้าก็มีนะ มันเคยละ
อันนั้นน่ะค่อยว่าเพิ่นบ่มีเครื่องนุ่งแม่นบ่ลุงพง
เออ
นานแล้วก็
มันจะชักเคย
บ่มีเกิบใส่
เออ
เออบ่มีเครื่องนุ่งบ่มีเกิบใส่แม่นบ่
เออมันให้ความ
ค่อยยังบอกอยู่ว่ามื้อนั้นนั่นมึงซักเครื่องไว้เด้อพรค่อยบอกเนาะลุงพงเนาะ
เออ
อืม มันก็บ่ฟังความผู้ใหญ่หมอนี่บ่มีคนบอกคนสอนลุงพงนี่สอนลูกแน่ให้ลุงพงได้บัดเนี่ยสอนมันแน่อันใดมันถูกมันควรนั่น
โอ้ย
มันบ่ฟังบ่
บ่ว่า ไม่รู้ฟัง
มัน
ไป หาคุดมันน่ะ
สอนมันแน่ลุงพงษ์เอ้ยให้มันฮู้จักเมี่ยนถ้วยเมี่ยนบ่วงเมี่ยนเฮือนเมี่ยนซาน เข้าของอยู่ในเฮือนในสัตว์นั่นแหละก็กวดทางหญ้าทางยุงแล้วก็เผาถิ่มแถว
เออ
อีแท้ในกระถางถิ่มมันก็หก
น่ะ เออเฮ็ดสะอาดลุงพงษ์เอ้ยสวนผักนั่นเฮ็ดเด้อหาเด้อหลายอาทิตย์เลยเด้อ
เฮ็ดแล้ว
เออแล้วก็สิซื้อผักซื้อมีแล้วก็จะเอาปุ่นขี้แบ่ขี้งัวลงมาโห้ยไว้ให้
ครับ เออที่ให้ผม ผมปล่อยก่อน เออ
สิซื้ออยู่น้ำคู่แก้วขอแน่ซื้อแน่อยู่น้ำเหล้าเนาะ
เออ
เด้อเฮ็ดเด้อ
เออเอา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 
หัวสิงไข่ซึ่งเคยนะปลูกไว้ขายนั่นโคตรละสิบพันสิบพันเขาซื้อนะหัวสิงไข่นะ
โอ้
โอ้สิบพันไดเนาะทอง
ขนาดนี้สิเนาะ
เออ
โอ้ยมันบอกซาดอกเกิบไม่หน่อยซื้อให้บ่บ่ไม่แม่นดอกมันชื่อ
เครื่องนุ่งเขาซื้อให้แต่ละเทื่อนะมันนุ่งแล้วมันบ่ซักแล้วมันโยกแล้วมันขี้ไข่กินขี้เกลื่อนกินแล้วก็แล้วนี่เลยนี่นี่นี่คือเราลามมาเนี่ยก็ซักไว้แน่นี่ซักโอ้ยมันแดดคือจังสี่นี่ไปซักเหยียบเอาแพ็กเหยียบเหยียบแล้วก็พึ่งไว้ลุงพงเลย
เออ
เกิบหักพรเจ้าซื้อให้อีแตะตะหนักพรบักพรนั่นเอาอันนั้น
ไป ไปปฏิหาร ไปสู่ขู่สู่คนเนาะลุงพงเนาะ
ไม่น้อย
เออ
บ่สามารถพ่อพ่อยังไข่แน่หัน
เออ
นั่นบักพรนะมันอัน
ดีดีไหม เออ
มันถือเกิดมันแบบมันเอาไปบาดใส่เบ็ดใส่หยังมันก็ขาดเลย
เออ
มันน่ะ
มันบ่ฮู้หักษาของหมอนี่บ่ฮู้หักษาของเด้อลุงพงเด้อบอกสอนมันเด้อลุงพง ใจบ่เขาบอกน่ะ สอนมันแน่สอนให้มันฮู้จักกันเท่าถึงอันฮู้จักสังคมแน่ อันนี้มันเป็นคนป่าเลยได้นี่
พอเขาไปแล้วยังใครนี่ได้เครื่องมาเครื่องใหม่แล้วฮะแล้วเอาไปอันนั้น
เสื้อเรายังขาวแน่ลุงพงหั่น
ตัวเก่าเลยเราตัดไม้เผาถ่านเครื่องเก่าแล้วฮะ
พอนไปซะ เอออันนั้น เผาทาน ตัดไม้ก็ซักแน่ลุงพงกะแผบก็มีแล้วว่ะ
เอา เอาที่เนาะ
อะ
ที่เนาะ
แน่มีแล้วก็พากันซักเหยียบไว้ฟ้อนก็ซักเครื่องลูก มันบ่พังพอดอกพี่น้องไปเบิ่งหมดเลยเนาะ
บ่ฟังก็อย่ามันเถียงซ้ำ
มันเถียงซ้ำเนาะ มันเคยเถียงได้เลยสะเนาะลุงพงเนาะ
อืม บ่ต้องกระแจไปเลย
มันย่านเฮา มานำมาได้น่ะ
อ่า ต้องกระแจไว้เลยไป
กินข้าวเช้าแล้วบ่นี่
ยัง
ยังบ่ลุงพง
ยัง
เออยังบ่ได้นึ่งข้าวบ่
ยังแล้วก็หากมา
เออ
กินก็คือ
ตายเนาะก่อนเฮ็ดเสร็จเลยเนาะ พี่ช้างจังว่าผู้ เมื่อยน้ำเรา ไปพี่น้องเลย
มาเข้า
เฮากับบ่จักแนวสิว่าเลยน้ำเราเนาะทอง
โดย
ถ้าพรปานนั้นเราอยากเมื่อบ้านอยากเมื่อบ้านอยากเมื่อบ้านเมื่อยามไปแล้วก็แล้วคู่ไว้แล้วก็ดีเนาะลุงพงเนาะ
เออ
เออนะเทื่อหน้าก็อยากเมื่อแล้วก็เมื่อเนาะลุงพงเนาะ
เออ
แม่นบ่
แล้วแล้วแล้ว
อืมบ่แม่นเฮาสิอันนั้น เฮาสิพาเมื่อดอกเฮาว่าเนาะ
เออ
บ่แม่นดอกสิบ่พาเมื่อ
อันนี้แบบวินหัววินหัวแล้วไปเลย
มัน มันตัวมันย่านมันบ่มีเครื่องนุ่งบ่มีเกิบใส่ เออแล้วก็บ่อาบน้ำบ่อาบไม้ตัวเอง
ว่าถามมันสะอาดก็ซื้อให้อยู่ดอกเกิบตามขู่เนาะ
สิซื้อให้เกิบหั่น เว้าอยู่สิซื้อให้ดอกเกิบว่าสินะลุงพงษ์
อืม
เฮาสิซื้อให้ดอก มันคือมันก็คือสิอายแหละลุงพงเนาะ
มันใหญ่
มันใหญ่แล้วมันอายอะทองเลย อายหักเขตไปทุกที่น้ำบ่อาบเครื่องบ่ซักอาย
มันใหญ่แต่ว่ามันเฮ็ดคือเด็กน้อยขี้ดอกขี้ดินเอามาปั้นเห็นเฮ็ดรถเฮ็ดเล็ด
เออ เบิ่งในพ้นนี่ยังที่เฮ็ด
นี่แหละมันพ้นแล้วไปมันเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เออ
ใหญ่ นั่นแล้ว
ใหญ่เฮ็ดคือผู้ใหญ่เลย อนามัยเฮือนซ่านให้พ่อนี่เด้แถวนี่เบิ่งมายามใดบ่เคยเห็นสะอาดนี่ ปัดได้ลุงพงเองก็ได้ลุงพงเอ้ยอยู่ได้จังปัดอยากนอนก็นอนอยากนั่งก็นั่งบอกมันปัดมันมันบ่เฮ็ดบ่ผู้ส่งมันผู้เสือ
ต้นกล้วยมันโบแล้วก็มันแหกเอา
เออ
เจ้าก็ทอนเอาไปล้างเอาไปอันพัดแล้วก็เอามาปาเมียนเฮ็ดสั้นวางถ้วยอะเพาะอยู่ในต้นไม้นี่
มาแต่บ้านก่อนให้ทองมาปัดมาล้างให้ถ้วยนะ
ตัวตัวแรกก็กระทางเลย
เอาโก้ยหนึ่งปีเลย
ของลาย
ล้างก็ล้างให้เบิดแน่
ล้างให้มันเบิดนั่นแหละ
ล้างเทื่อละใบเอามากินแล้วก็เอาไปแช่แช่
เออล้างเทอละใบอยู่
เมื่อก็เมื่อเขาไปท่องก็ได้
นึ่งเข้า เออก็ได้
เจ้าโทรเลย
หัก
เออมีเบอร์แล้วเออ
เจ้า แน่มีเบอร์แล้วก็โทรไป
รู้อยู่สาเหตุเราอยากเมืออยู่สองคนเราก็เมือได้แต่ว่าอยากให้คนมันเมือถามเบิ่งบ้านเบิ่งหยังหั้นนะอยากให้มัน
ให้มันรู้
เออมึงมามึงก็บอกให้
รู้
บอกกับมันสิเมื่อทึกบอกอีทองบอกอีทองอีทองผมเมื่อ
บอกแล้วเมื่อกับ
เออ
เมื่อแล้วให้เอาอันนั้นมานำเลย
เอาเข่ามากินบ่
เออให้ช่อง
เว้าเอาเข่าให้พอเขาแน่สิได้ทองเด้อ
บอกเอากับเขาจักแล้วของ
เออ
ช่องมาอยู่วันนี้
บอกเราโลดเราสภาพโลดพอบ่มีข้าวกินเด้อปูสิปูเอ้ยยาเอ้ยถูกแห้งเดี๋ยวนี้ฮะเอาที่โลดเลยเนาะลุงพง
เออ ก็ชี้ให้ ที่ช่องชอบ
ห้าสิบโลเนาะลุงพงเนาะ
ว่าเอามาสองชอบโลด
เออสองกระสอบรถบ่
เออ
เด้
เพราะว่าแล้วเมื่อมันเห็นลายมันเห็นตึกแม่คนมันน้ำตาออกหัน
บ่
เออเขาใหญ่แบบนี้มือเขาค่อยมือมันยังน้อย
เออ
ยังน้อยอยู่นี่เขาใหญ่แบบนี้แล้ว
อืม เขาเคยเมื่อแหละบ่นี่เด็กน้อยคนนี้นี่
ยังนะแค่รู้จักเพื่อนค่อยนะ
อะไร บ่
แต่แต่มือยังน้อยอยู่เขาเมื่อแล้วเขาไปจื้อ
เขายังบ่ทันฮู้เฮือนเลยมันบ่
บอกแล้ว
ไปถามเอาก็ได้อยู่เนาะ
เออเจ้าก็ติดตามไปฮะเจ้ามือก็ได้
อืม อันนั้นพอตู้เสียงหยังก็
คืออันเสียงสิง
เออ มันก็จื้อสื่อของปู่มึงเองซองเอ้ย
เออ
ประตูเสียงสิงแต่ว่าสิ แม่ได้ซื้อหยังแม่อันแม่ของลุงพงนั่นบ่ลุงพง
นั่งบัง
แม่ตู้บังบ่
เมื่อแคบทางไงล่ะเฮือน
ฮะแคมทางเลยบ่
เออไปทางไงล่ะ
เออ
ทางรถก็จอดใจละเจ้าก็ขี่รถอ้อยเขาว่า
เวียงน้อยบ่
เออสองหลังนี่เออสองหลัง
เออ
นั่น
บ้านเวียงน้อยเนาะลุงพงเนาะ
อืม
พื้นเจ้าก็ไปหามากองๆแม่นดีกว่า
อืมอืม เอาพังเบิ้งเนาะเฮาก็เนาะคันเฮาว่างเฮาว่านั้นไว้เฮือนแม่นทองแล้วเฮาก็สิ
โดย
คนไปหาขุดมัน
เมื่อเบิ้งเมื่อลองเบิ้งเนาะทองเนาะเมื่อเบิ่งก็ดีกันเนาะ
จักไปหาเอิ้นมันล่ะ
เมื่อบ่ทองเฮาเนาะ พรสร้างหัวมันก่อนนะ
นั่นนี่ล่ะ จักตัวใจนี่
เนาะลุงพงเนาะ
อืม
ให้นางทองเนี่ยเว้าสภาพพอพอในนั้นแนวนี้เด้อเราบ่มีข้าวกินเขามาฮู้เนาะลุงพงเนาะ
เออเขาจักดอก
เออเขามักสีสีข้าวสีมันยังให้ดอก
ลาบ่แม่นสิบห้านาทีเลย
สีดอกก็อันนั้นจะมันไม่ยากดอกกันเมื่อมีคนเมื่อฮอดนั่นมันโม
อย่าพา เว้ากันอยู่
โมฆ่าดอกเว้นไว้แต่เข้า เข้าเขาท่านนี้ปั้นเข้าท่านนี้ก็เขาให้นะ
เขาปั่นแล้ว
เขายังบ่ปั่นเลย
แห้งถามเรา
เขายังบ่ทันปั่นดิ
บ่จักแล้วเขายังบ่ทันเมื่อเมื่อเขาหักมีดอกเขาให้เนาะ
เออมันหามีดอกอะไรนั่น
เออ
ลูกหลานเมื่อฮอดเฮือนแล้วล่ะ เขาบ่ให้เว้าดอกในนั้นน่ะ
บ่
เมื่อมีอย่างเขาก็หาให้เลยนะ
บ่
เออข้าจะไม่ได้มือนะ
แนวนั้นบ่ เออเออหาเอาซะเฮาสิลองไปกับอีทองลองเบิ่ง
เออบ่ย่านดอกอัน เขาบ่มีนะ แต่ว่าเงินเถอะ
ก็สร้างดอกอะนะฮะ
เงินจะเขาบ่
บ่มี
บ่ขาย บ่ขายอันแบขายหยังสิบ่ได้
บ่มีหรอกเงินเขานั้นเขาบ่ได้อึดกิน
เออเขานี่สิ เออเขาสิบ่อึด
อยู่บ้านพ่อเราเด้อพี่น้องเราเว้านี่
เขาบ่อึด
เราบอกให้นางทองนั้นเมื่อเอาข้าวมาสู่กินเราอ่ะ
พอได้กิน สิหลายเท่าก็บ่หลายเขาน่ะ
เขาว่าชี้ให้เราอ่ะเนาะ
พอเล็กค่อยผล ก็แห้งหลายเขาน่ะ
หน้าหลายถุงบ่ลุงพง
สี่ห้าถุงหมดแล้วน่ะถุงหนึ่งถุงละเช้าจะเขา
อ่า ไผเฮ็ดแน่เดี๋ยวนี้จ้ะผู้อยู่บ่
น้องเช้าเขาไอ้พิมพ์เขาไอ้ง่าไอ้เงินแหละ
มีจักคนเฮือนเขานะลุงพง
เขาพวกท่าพวกหา โอลายเลย
สิบคนฮอดบ่
เออน้องน้องคนนี้ก็ลาย
อืม
ง่าหักขปันให้ง่า
อยู่เซโนคนหนึ่งบ่อยู่อยู่เซโนอะชื่อหยังก็
ปันง่าย ทุกครั้ง
เออ
โอ้
เออเป็นประชาชนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเออ
เออเป็นประชาชน
อืมอืมอืม
เก้าเล่าเลยครับรถชารถตังอยู่แถวนี้
เออ
นี่เราออกเราออกกับ แล้วมันมีได้เลย เพิ่นสามสี่หลัง
เออ คือบอก
สร้างกับกับ
ไปเยี่ยมยามเราแน่แต่เจ้ากะ
ไปอยู่
เขาให้เงินอยู่บ่
ให้ยัง
เฮ้ยน้องกันเนาะครอบครัวเขาเนาะ
เออ
แม่นแหละครอบไผครัว
อย่างไรก็ได้เท่าละ สิบละเช้าเขาก็ลูกหลานนี่มันก็ลายเลย
อืม เอ้ยลูกน้องกันเลยเบิ่งเออ
กรุงเทพไปจอย ไปมันมาแล้วบอกโอ้ต้มน้ำกาแฟก่อนก่อน
กินกาแฟก่อนบ่เนี่ย
เบิดสองซอง
อืม
อ่า สองซองเลยบ่
ห้องเดียวกัน
เออกินเทื่อละซอง ไปเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยฮู้เรื่องราวมาแหละ
คลิปนี้ก็
สรุปว่าเฮาพรเราบ่ได้ไปดอกเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
มีแต่แต่ว่าเฮาก็ เออมันอยากเมื่อกับเมื่อแล้วแต่ได้บัดนี้
เล่นหลังก็แล้วแต่ได้ไผสิพาเมือเออ
เออบ่ได้มีพาเมื่อดอก มีแต่เอาเมื่อกับแนวกัน
อยากไปตายไสก็ไปโลดได้บัดนี้
เนาะ ไปพี่น้องเมื่อกันบัดนี้
คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งพักช่องแม่น้องแฟมิลี่จ้า บ๊ายบาย